คุณครูจะเอาสีอะไรอีก เอ่อ orange แล้วก็ yellow
คุณครูคุณครูถูสับคุณครูก็สบายเหรอ
ได้คุณครูเก่งไหมเนี่ยนะ
คุณหนู
ได้ yellow แล้วต่อไป red ค่ะ ต่อไป red
คุณหนู
อันดอกไม้สายรุ้งค่ะ
อยากทำแล้ว
เห็นไหมคุณครูไม่ระบายออกนอกเส้นด้วย ไม่เละเทะด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไม่สบายโลกเต็งหรอก
เออระบายให้อยู่ในเส้นถ้ามันออกนอกเส้นแล้วมันสวยไหม ไม่สวยค่ะ อืม
ที่หนูระบาย
ปานวันนี้ของปานจะเป็นยังไงปาน ของอินเตอร์จะเป็นยังไงเนาะ
คุณครูมันจับ คุณครูมันจับ คุณครูมันจับอ่ะ
นี่ โอ้สีอะไรอีก
แต่ปานแต่ปานมันจับ
green blue
ปานไม่จับหรอกปาน
อ้าวใครไม่ดูทำไม่เป็นนะของของพ่อจะสวยไหมเนี่ย ของพ่อจะเละหรือจะสวย
คุณครู คุณครู
เฟซดูคุณครูค่ะ ไม่ใช่ไปดูปานค่ะ ครูไม่ได้ให้ดูปานดูปานแล้วมีอะไรจะเข้าใจที่ครูทำไหมอ่ะ
เข้าใจ
ให้ดูครูนี่ไม่ได้ให้ดูปาน
สวยสวยสวย ต้องทำดู
เออต่อมาสีอะไรดีนะ pink pink อยู่ไหน
พิง
เอาให้ครบสีเลย ให้ครบเจ็ดวันเจ็ดสีเลย ให้ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
เย้
หนึ่งวันอาทิตย์สีแด
เ
ง สองวันจันทร์สีเหลืองช่างสดใส
วิ่งวิ่งเล่
ครบหรือยังเนี่ย no มีโพโพอีกโพโพอยู่ไหนนะ
วิ่งเล็กหมดแล้ววิ่งพ่อสีม่วง
โพโพ โอ้ถูกต้องโพโพสีม่วง
หมดแล้วเห็นไหม อีหนูอีหนูอีหนูมีกระดูกอยู่ข้างในข้างในข้างในท้อง
อืม อะไรคะ
อีหนูมีกระดูก
มีกระดูก อ่า มีทุกคนเลยค่ะ ไม่มีกระดูกเดินไม่ได้หรอก มันไม่มีแรง
เว้นโอเว่นโอเว่นโอเว่น
ตัวมันก็อ่อนไปหมดสิคะ
โอเว่นโอเว่นโอเว่น
orange อยู่ไหนคะ
โอเว่นโอเว่น
orange อยู่ไหนคะ
แกมาใกล้โต๊ะโอเว่น โอเว่นโอเว่นโอ
อุ้ยจะครบแล้วจะครบแล้ว
โอเว่น
จะครบแล้ว
โอเว่นโอเว่น
ต่อมาอะไรดีนะ
ทำไมทำไมสีเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ มันก็ ระบายสลับไปค่ะ
ออเวนออเวนอยากเอาใจใจดูก่อน
เอาสีอื่นบ้างดีกว่า เอาสีบราวน์ จะเคาะทำอะไรคะคุณชาย
นุ่มนิ่มครูจะมันต้องใช้
จะเคาะทำอะไรคะคุณชายค่ะ
ครูออเวนต้องใช้สีนี้ออเวนออเวนออเวน
ก็ดูสิครูทำยังไงแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็ทำ ดูสิว่าใครจะปืดปืดมามั่ง
แต่ แต่มันเหลือถูใช้แล้ว
อะไรดีนะ อีกการหนึ่งเอาโพโพดีกว่าไหมโพโพ
ผมเหมือนกันเลยเหรอ
โพโพดีกว่าไหม สวยไหมคะ สวยไหม
สวย หนูอยากระบายสีเหลืองคุณครูสาวอ่ะ
นี่ เอาไหม ลองดูค่ะลองดูแล้วอย่าให้มันเละเทะ อย่าให้มันออกนอกเส้นถ้าออกนอกเส้นแล้วมันจะไม่สวยเลยระบายปืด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 แบบเนี้ยสวยไหมเด็กๆว่ามันสวยไหม ไม่ค่ะต้องค่อยๆระบายใจเย็นๆไม่ใช่ลากปืดปืดปืดเลยมันก็จะไม่สวย
อย่าห้ามลากปืนพอแล้ว
เนี่ย ระบายให้มันเข้มๆด้วยมันถึงจะไม่มันถึงจะสวยพี่ตั้นทำได้ไหมเนี่ย พี่ตั้นทำเข้มๆเลยเนี่ยเห็นไหมสวยไหม สวยไหมคะ
สวย
นี่
อ๋อป๋องป๋องนี่เหรอ
อะไร ฮะอินเตอร์ ว้าวสวยไหมคะ
สวย